สวัสดีมากมายสหายบรรเทิงทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นช่วงสงกรานต์นะครับที่บ้านเราทางสถานีสหายบรรเทิงนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะลัดเลาะริมโขงนะครับ พาชมบรรยากาศริมโขงนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงสงกรานต์บ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับ มันจะเป็นยังไงไปติดตามกัน ไปเลย โอเคตอนนี้เรามาถึงตรง บ้านสวนดอกนะครับนี่เป็นทางเข้าจุดผ่อนปลน ระหว่างบ้านพี่เมืองน้องนะครับสปป.ลาว ก็เป็นท่าเรือขนาดเล็กนะครับเป็นจุดผ่อนปลน เดี๋ยวเราจะเริ่ม เลาะไปนะ จริงๆไม่ยังไม่เคยมาถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะมา สำรวจเพราะว่า เคยได้ยินครับเขาบอกว่าได้ยินว่า ทางมันทะลุหากันได้อะไรเงี้ยก็ว่า เดี๋ยวจะลองดู ตอนนี้มาถึงเรามาถึงแล้ว ที่จุดสตาร์ทนะจุดสตาร์ทของการสำรวจวันนี้นะฐานปฏิบัติการจุดผ่อนปลนบ้านสวนดอกนะพี่ใหญ่
ใช่ครับแต่หาทางลงไม่เจอนะเนี่ย
แต่ <laughs> นี่ประเด็นของเราคือ เราจะเริ่มตรงไหนนะ เพราะนี่มาแล้วมันไม่มี เดี๋ยวต้องไปหาทางลง ที่นะ
1 กิโลจากบ้านแต่หาทางลงไม่เจอ
แต่สวยนะครับเขาทำสวยมีฐานพระพุทธรูป ครับ
พอทำตรงนี้ปุ๊บเราดูเป็น นะ
นี่ถือเป็นจุดผ่อนปลนนะครับนี่ฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านอะไรนะใช่
สีมะงามใต้
บ้านสีมังงามใต้นะ
ครับผม
นี่
เจริญนะครับ
แต่ช่วงนี้ เหมือนจะน้ำมัน
น้ำหลัก
น้ำหลากเนาะเหมือนจีนทางจีนน่าจะปล่อยน้ำมานะน้ำมันยังสูงอยู่
อ๋อ อันนี้ก็เริ่มทำทั้งนี้ไปอีกเหรอ
นี่นะเขานี่เริ่มทำแล้ว น่าจะโครงการต่อกัน
โอ้
โอเค เดี๋ยวไปหาทางลงก่อน <laughs> ครับผม เดี๋ยวเจอกัน เป็นไงพี่ใหญ่ครับ
รถส่วน <laughs> มาครึ่งทางแล้วครับ
มาขึ้นมาครับ
<laughs> อีกซอยคงจะถึงทั้งหมดแล้ว
อีกนิดเดียว เอ๊ะน่าจะ มีทางแล้วนะ
<laughs> น่าจะพุ่นอ่ะตรง ส่วนโรงเรียนขึ้นมา
อ๋อ ไปโอเค
ต้องที่ลานบอกนะ ลานป.6บอก
ไปถอยหลังถอยหลัง สรุป คนปิ้นหัวก็ เข้าไปหอดหรอ ไปลงปุ่นเนี่ยไปนี่น้อยเดียวได้นะ ไปลงสวนไอ้ติงนี่น้อยเดียวได้ โอเคก็เดี๋ยวมาลงตรงนี้ ไล่บุญรอด คนในพื้นที่น่าจะรู้ดีนะครับ แต่ทางช่วงนี้ค่อนข้างลำบากนะครับ เอาหินมาลง โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยฮะ
ก็เหรอ
มันเอาขึ้นได้อยู่อ่ะสัน
แต่รอดนี่ไปได้
ตัวเพกอะลงหลุมเพกอะใช่กะ ครับ โอเค ไปกันต่อ อีกนิดหนึ่ง เดี๋ยว ต้อง ปรับกล้องหน่อยนึง จอดก่อน โอ้ เย็นสบาย เย็นสบาย โอ้ ก่อนอื่นเราควรจะมาจากบ้านเราเนาะ
<laughs>
ควรจะลงจากท่าตรงหลังสถานีเราครับมาทางนั้นน่าจะดี
ครับ
ถ้ามาทางอื่นนี่ทางขึ้น
ไม่เป็นไรครับ
หาทางขึ้นค่อนข้างยากครับ
มีโอกาสเยอะครับ ครั้งแรก
แต่เดี๋ยวไหนๆก็มาละเดี๋ยวจะขึ้นไปจนสุดก่อนแล้วก็ไปตั้งหลักทางนู้นมานะ
ธรรมดา ครับผม
ตอนแรกก็คิดว่าจะเริ่มจากทางนู้นจากตรงบ้านสวนดอกนะครับแล้วก็เลาะไปหลังสถานีเราอะไรเงี้ย
ครับอนุญาตนะครับขอบคุณมากครับ
แต่ก็
<laughs>
มันไม่มีทางลงนะครับ
ครับ ต้องหาตังลงแบบป้า
เอาขึ้นตีตั้งลงลุงเลยกะเพราะลุงขึ้นรถยนต์ลงมาได้
<laughs> อ๋อครับ
รถเครื่องนี้ได้เลย
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราพาขึ้นไปตรง
ครับ
เดี๋ยวเราไปตั้งหลักกันใหม่ตรงหัวบ้านเลยนะครับเดี๋ยวจะเลาะขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดูกัน
มาใครท่าเนาะ
อ่ะเส้นผมบังภูเขาครับพี่ใหญ่ จากไอ้ที่เราคิดว่า
เป็นยังไง ลงไม่ได้
มันจะไม่มีทางขึ้นนะ
ใช่ไหม
จริงๆแล้วนี่ฮะมานิดนึงสำหรับรถเล็กนะครับ มาได้ ก็ขอพี่ทหารพรานนะเนี่ยผ่านตรงเมื่อกี้เรามาครั้งแรกตรงนี้ใช่ไหม
แต่เสือกไม่ถามเขา
มันลัดเลาะมาตรงนี้แล้วก็รถเล็กขึ้นมาตรงนี้ได้นี่ จักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอะไรเงี้ยครับมาได้มาเริ่มจุดตรงจุดผ่อนปลนได้ที่ เรามาเมื่อกี้ครับตอนแรกครับแต่เมื่อกี้เราไม่เจอใครนะเลยไม่ได้ถามข้อมูลนะ ขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็สุดตรงนี้พอดีนะ
เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นจุดสตาร์ทใช่ไหมฮะพี่อาร์ต
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงนี้
สตาร์ทกลับไปที่บ้านเราไปฐานทัพเรา
นะครับเดี๋ยวจะเอาบรรยากาศเดี๋ยวเอาบรรยากาศยิงยาวเลยนะพี่เนาะ
ครับผม
ก็ยาว ไป ทีเดียวเลยนะครับ
ในช่วงนี้ก็ซ่อมเรือ
ตรงนี้ซ่อมเรือละ
หมดฤดู ทำไร่ทำสวนแล้วก็ ลงหาปลากัน ของเราก็
ช่วงนี้ก็ร้อนแล้วเนาะ
ครับผม
เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว
เรือเราเป็นไงบ้างครับพี่ใหญ่
เรือเรากูเห็นเชื่อมคาไว้นั่นนะสนิมขึ้นแล้วตอนนี้
ซ่อมมา2 ปี
ซ้อมแล้ว ไอ้เหี้ย
ของสายโจอีกลำนึง
ขอสายเจอแล้วนะ เดี๋ยวคงได้ออกแน่นะ นี่ก็เอาบรรยากาศช่วง ก่อนสงกรานต์ครับ ปีนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่า จะยังจัดได้อยู่หรือเปล่านะ โควิดก็มาอีกแล้วนะครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูก่อนนะครับเผื่อว่า พี่น้องเรา ที่อยู่ทางไกลนะ จะได้คิดถึงบ้านนะ
ไม่ได้กลับนั่งนอนร้องไห้อยู่ที่ห้องนะครับ
<laughs> นะ โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้ไปเลยนะครับไปถึงหลังสถานีสหายบรรเทิงของเรานะครับ ลัดเลาะน้ำโขงกันไป
ดื่มน้ำไหมพี่
ยาวเลย
<laughs>
จากตรงนี้ใครจำกันได้บ้างฮะ นี่ เมื่อก่อน คลิปมันจะมีคลิปหนึ่งเนาะที่เรามาล่องน้ำกัน
ล่องน้ำ
จะจำได้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีหาดหินตรงนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ
ช่วงนี้น้ำขึ้นใช่ไหม ช่วงนี้น้ำขึ้นนะพี่
ครับผมใช่
อ๋อใช่ละ
เมื่อก่อนเรามาล่องน้ำกันตรงนี้นะครับมาเล่นน้ำกันแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกาะกลางน้ำแต่ตรงนู้นก็มีอยู่นะครับ
แต่ช่วงนี้มัน
ไม่มีละหาดหินที่เราเคยเห็นตอนคลิป เก่าๆของพวกเรานะครับตรงนี้ไม่มีละ แต่นี้ก็จะเป็นทำเป็นแนวตลิ่งอย่างเงี้ยยาวเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเดินทางกันต่อ โอ้น้ำ ค่อนข้างสูงทีเดียวครับตอนช่วงเนี้ย อันนี้เอาตัวก็เพิ่งมาเห็นนะครับเนี่ยว่าน้ำมันขึ้นเยอะมากเลยนะ นู่นเนี่ยนะจะมีเกาะ ตรงกลางนู้น ยังพอมีอยู่ แต่ตรงนี้น้ำค่อนข้างน่าจะลึกแล้วครับตอนเนี้ย ช่วงนี้น้ำลึกมาก ไม่ต้องกลัวว่า ไอ้ตลิ่งจะพังอะไรเงี้ยนะครับ
ตรงนี้งามนะครับ
โอ้ตรงนี้น่ากลัวดีเนาะ อันนี้จริงๆมันเป็น อะไรว่าตอนนั้นที่เราล่องมามันเป็นเหมือนกับฝายชะลออะไรเงี้ยใช่ไหม
มันเป็นตะแกรงชุด ดักใช่ไหม
ตอนนั้นเหมือนแบบ
แปลง
ใช่ไหมตอนที่น้ำมันยังไม่เยอะขนาดเนี้ย แต่ดูงี้แม่งน่ากลัวใช่ไหม กระแส
พี่เอาความกล้าจากไหน <laughs> เอาความกล้าจากไหนไปลง
<laughs> แต่น้ำก็ยังขุ่นๆอยู่นะครับไม่ช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อย ใสเท่าไหร่ พวกนี้เอาพวกเซิร์ฟอะไรเงี้ยมาเล่นได้ไหมเนี่ย
นะได้สิ
<laughs>
เดี๋ยวรอ
เจ็ตก่อนนะเดี๋ยวจะออกเจ็ตใช่ไหม
เจ็ต ครับเจ็ต พรุ่งนี้ทำแพท่าเรือจอดเจ็ต
โอเค ตอนนี้น่าจะเป็นหลัง ไล่ใครวะเนี่ยตรงเนี้ย ลงตรงไล่น่าจะ
โรงเรียนใช่ป่ะ
โรงเรียนนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
นี่เอาวิวตอนเย็นมาให้ดู
สวย
มาออกกำลังกายกันได้นะครับ กลับบ้านมาก็ไม่รู้จะหาที่วิ่งเส้นไหนนะเส้นนี้โอเคเลย
ตรงเอก็วิ่งได้ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเย็นๆแล้วนะครับ ตอนนี้6 โมงเย็น อากาศก็เริ่มเย็นๆแล้ว ก่อนหน้านี้มันก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ ตอนนี้มีลมจาก น้ำโขงขึ้นมาก็อากาศก็เริ่มเย็นละ โอเคนะครับ บรรยากาศใช้ได้เลย มานั่งปิกนิกอะไรกันเนี่ย น่าจะสนุก จอดตามนี้กันใหญ่ โอเคก็ อันนี้น่าจะมาสุดตรงนี้ละทางยาว รวดเดียวเนาะจาก สวนดอกบ้านสวนดอก มาถึงตรงนี้ก็จะสุดตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงต้องใช้ทางเบี่ยง ออกตรงนี้มันจะเป็นทางขาดเพราะว่ามันเป็น ตรงนี้มันเป็นอะไรนะพี่ใหญ่ ร่องน้ำเก่าไหมหรือว่า
เป็นปากทางที่จะเข้าแอ่งน้ำ
เมื่อก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
เมื่อก่อนคือตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือมันไม่ใช่มันไม่มีเกาะเนาะ
เขาเรียกว่าปากหลง ที่จริงตรงนี้ ก็เป็น อ่าง
อ่างมันเนาะ
กระทะใช่
นี่เดี๋ยวก็ต้องใช้ทางเบี่ยงนะครับเดี๋ยวก็จะลง่
นี
นี่เบี่ยงลงตรงนี้
เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้วครับ
ขึ้นไปแล้วก็
เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้ว
ออกนู่น นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปอีกทีหนึ่งนะครับ
ไปถึง ไปยาวไปถึงท่าเรือเราก่อนเลยป่ะพี่
นู่นนะเนาะ
ครับ
แต่ก็มาสรุปตรงนี้ก่อนนะครับเพราะตรงนู้นนี่แม่งเสียงดนตรีดังมากวันนี้มีงานด้วยนะครับ วันนี้มีพระป่า เขาทำพระป่าอะไรนะ สร้างห้องน้ำเหรอ
ป่าสร้างห้องน้ำ
ของสถานีอนามัยนะครับ
ของ ระบบ
ในหมู่บ้านของเรา นี่เดี๋ยวแถมให้นิดนึงนี่มี หนองน้ำใหม่ ของหมู่บ้านนะครับตรงนี้ นี่เราเห็นเมื่อวานเขามาลงกันปะ
ช่วง จะลง
กันเมื่อวานเนาะแต่พอดีพวกเรา
ใช่
ติดงานกันนะครับไม่ค่อยไม่ได้มากัน
นะ ก็บอก FC เวลาเราหาไม่เป็น
หาไม่เป็น <laughs> กินเป็นอย่างเดียว
เรากินอย่างเดียว
เดี๋ยวโอกาสหน้านะถ้ามันตรงกับวันหยุดของเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอีกทีหนึ่ง ก็เบื้องต้นนี่ประมาณ3 กิโลนะครับจากที่จับได้นะครับ
กิโล
จากตรงต้นทางมาถึงปลายทางตรงที่ทางขาดตรงนี้นะ3
3 กิโล
กิโลวันไปกลับ6 โลโอเคเลยนะวิ่ง แต่พวกเราคงไม่ไหวนะ
ดูกล้าม
<laughs>
เป็นมัดๆเลยของเราเนี่ย <laughs>
เอาพระอาทิตย์ยามเย็นมาฝากสหายบรรเทิงทุกท่านนะครับก่อนจะลับขอบฟ้า
ทางนู้น จำได้ไหมบ้านอะไร
บ้าน เขาเรียกว่าบ้านอะไรนะดอนคูนเหรอ
บ้านดอนคูนครับไม่ใช่สีมงามใต้ละ
ตอนนี้เป็นบ้านดอนคูน
อันนี้บ้านดอนคูน FC เราฝั่งโน้นก็มีใครสหายเพชร
สายเพชรนะ
<laughs> สหายจอย
<laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับหายจากโควิดอะไรก็คงได้เจอหน้าเจอตากันนะ
<laughs> ครับผม ด่านเปิดแล้วคงจะมีคลิป ฝั่งโน้นด้วย
เนาะ
นะพี่อาร์ตนะ
จริงก็คิดถึงเหมือนกันนะตอนที่เราไป
ครับครับ คิดถึงใคร
คิดถึงฝั่งโน้นนะเมื่อก่อนช่วงโน้นนะที่คลิปแรกๆของพวกเราครับ
นะ ตั้ง
จำกันได้ตรงข้ามกับสถานีของเรา
หาด ใช่
เราเคยไปตั้งปิกนิกกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เริ่มจะสงกรานต์แล้วครับ
ยามเย็นที่บ้านเรานะครับ
เริ่มจะสงกรานต์แล้วอีกกี่วันพี่อาร์ต
สงกรานต์บ้านเรา วันนี้วันที่ 9 อีก
อีก 4 วัน
4 วัน
แต่พรุ่งนี้ก็คงจะเริ่มกันแล้วล่ะ
ไม่รู้ พรุ่งนี้เร็วแล้ว
สงกรานต์ปงของมีประมาณ1 เดือนครับ
นะเอาบรรยากาศมาฝากสหายทุกท่านนะครับ
หมอกลงแล้วพี่
เผื่อท่านใดไม่ได้กลับบ้านเราตอนสงกรานต์นะ
วิวนี่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
หมอกหรือควันวะ
ครับ ก็เดี๋ยวเอา บรรยากาศช่วงท้ายๆนะครับเดี๋ยวเราเลาะไปอยู่นะครับเดี๋ยวบรรยากาศมาช่วงตอนท้ายคลิปให้นะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆน้องๆสหายบรรเทิงทุกท่านนะครับก็ เดี๋ยวยังไงเจอกัน คลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับเดินทางปลอดภัยนะท่านไหนที่กำลังเดินทางกลับบ้าน ช่วงสงกรานต์ หรือว่าเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบุยกันละ เจอกันคลิปหน้าครับผม